Hello student, welcome to English class with Teacher Gil. Today we are going to learn about noun. สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ เราจะมารู้จักกับคำว่า noun noun นี่มีหลายประเภทเลย มีทั้งแบบ countable and uncountable นักเรียนรู้ไหมคะว่า noun หมายถึงอะไร นามก็คือคำที่ใช้เรียกชื่อคน สัตว์ สิ่งของ และสถานที่ค่ะ คำนามเนี่ย มีทั้งแบบคำนามที่นับได้และคำนามที่นับไม่ได้ค่ะ และก็ยังแบ่งได้อีกนะคะ เป็นแบบ singular and plural noun ก็คือคำนามที่เป็นเอกพจน์ และคำนามที่เป็นพหูพจน์ วันนี้นะคะเราจะมาทำความรู้จักกับ singular and plural noun Singular คืออะไรคะนักเรียน Singular ก็คือคำนามที่เป็นเอกพจน์ ที่มีเพียงแค่หนึ่งเท่านั้น ส่วน plural นะคะก็คือคำนามที่เป็นพหูพจน์ที่มีมากกว่าหนึ่ง เราจะเปลี่ยนรูปจาก singular to plural ด้วยการเติม s หรือ es กฎหลักๆนะคะจะมีอยู่ 5 ข้อด้วยกัน เดี๋ยวเราไปดูข้อที่ 1 กันดีกว่าค่ะกฎข้อแรกนะคะก็คือคำนามทั่วไปที่เราสามารถเติม s ท้ายคำนามได้เลยค่ะ เช่น a house ก็เป็น two house บ้านหนึ่งหลังก็เป็นบ้านสองหลัง A book หนังสือหนึ่งเล่ม พอเติม s ไปก็เป็น two books กลายเป็นหนังสือสองเล่ม A girl เด็กผู้หญิงหนึ่งคน พอเติม s ไปก็เป็น two girls เป็นเด็กผู้หญิงสองคน กฎข้อที่ 2 นะคะ ถ้าลงท้ายด้วย ch s h s x c เราเติม es ท้ายคำนามได้เลยค่ะ เช่นคำว่า
Dish, dishes. Wish, wishes. Watch, watches.
กฎข้อที่ 3 นะคะ ก็คือถ้าลงท้ายด้วย y เราจะเปลี่ยน y เป็น i แล้วค่อยเติม es ท้ายคำนามค่ะ อย่างเช่นคำว่า
Baby, babies. City, cities. Party, parties.
แต่นะคะนักเรียนแต่ว่าถ้าหน้า y เนี่ยเป็นสระ นั่นก็คือ a e I o u เราจะเติม s ได้เลยค่ะ อย่างเช่นคำว่า
A boy, two boys. A guy, two guys. A toy, two toys. A day, 2 days.
กฎข้อที่ 4 นะคะ ก็คือถ้าหน้า o เนี่ยเป็นพยัญชนะเนี่ย เราสามารถเติม es ท้ายคำนามได้เลยค่ะ อย่างเช่นคำว่า
A potato, two potatoes. A tomato, two tomatoes. A mango, two mangoes.
แต่ถ้าหน้า o เนี่ยเป็นสระนะคะ เราจะไม่เติม es นะ เราจะเติม s ท้ายคำนามได้เลยค่ะ อย่างเช่นคำว่า
Zoo, zoos, radio, radios, studio, studios.
กฎข้อที่ 5 นะคะ คำนามที่ลงท้ายด้วย f หรือ fe เนี่ยให้เปลี่ยนเป็น v แล้วเติม es เช่น
Life, lives, wife, wives, thief, thieves.
และคำนามที่เป็นคำพิเศษนะคะที่ไม่มีการเปลี่ยนรูปคือทั้ง Singular และ Plural noun เนี่ยเขียนเหมือนกันเลย ได้แก่คำว่า
Sheep, fish, species, series.
คำบางคำนะคะจะต้องมี s หรือ es ต่อท้ายตลอดไม่มีไม่ได้ คือเป็นทั้งคำนามเอกพจน์และเป็นคำนามพหูพจน์ อย่างเช่นคำว่า
Clothes, noodles, goods, mouse.